ครับ วันนี้นาราอสังหาจะมานำเสนอที่ดิน พร้อมสอนวิธีการเข้าถึงที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้มาจากจังหวัดปทุมธานีนะครับ ใหญ่ประมาณ 2 ไร่ อยู่แขวงบ่อเงิน ที่ดินนี้อยู่ติดถนนนะครับ จะมีราคาเริ่มต้นประมูล 500,000 บาท นี่คือที่ดินจากสูงนะครับ จะเป็นที่ดินตรงนี้เลย แล้วนี่คือภาพจาก Google Map นะครับ ก็สวยดีนะครับ อยู่ติดถนนนะครับ แล้วก็ต่อไปจะมาสอนวิธีการเข้าถึงที่ดินจากเว็บไซต์ครับ ก่อนอื่นเข้าเว็บไซต์กรมบังคับคดี เข้าไปหน้าแรกเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างสุด เราจะเห็นบริการประชาชน e-service แล้วก็เลือกค้นหาทรัพย์ตรงนี้เลยนะครับ ที่ดินเรามาจากจังหวัดปทุม เราก็จะพิมพ์ไปปทุม แบบนี้นะครับ เราก็เลือกประเภทแบบที่ดินว่างเปล่า ราคาสูงสุดประมาณ 1 ล้านบาท แล้วก็ใส่รหัสยืนยันนะครับ แล้วก็กดค้นหา ที่ดินของเราจะเป็นอันแรกเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถึงแล้วครับนี่ แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูแผนที่แบบนี้ได้ครับ แล้วก็ตรง ถ้าวิดีโอนี้ได้ช่วยเหลือคุณ วันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ